ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 15 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยเบน เดวิสเปิดเผยความรู้สึกเมื่อจะได้เล่นร่วมกับชนาธิปเป็นครั้งแรกเมื่องานนี้ทางด้านของเบนจามิน เจมส์ เดวิสริมเส้นจอมพริ้วจากสโมสรอุทัยธานี FC เปิดใจกับฟุตบอลทีมชาติไทยยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับชนาธิป สงกระสินเป็นครั้งแรกในนามทีมชาติพร้อมตั้งเป้าหมายจะเก็บชัยชนะทั้งสองนัดผมมีความสุขที่ได้ติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งและตั้งตารอคอยที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิการเป็นนักเตะทีมชาติไทยได้มีโอกาสรับใช้ชาติมันทำให้ผมและครอบครัวนั้นภูมิใจอยู่เสมอ ซึ่งเบนจามิน เจมส์ เดวิสดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษก็ได้กล่าวที่ผ่านมาผมคิดว่าตนเองกำลังทำผลงานได้ดีกับสโมสรอุทัยธานี FC และยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผมในการอยากจะช่วยทีมชาติไทยการมีชื่อติดทีมชาติสำหรับผมเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและก็เป็นเกียรติเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการสำคัญอย่างเอเชียนคัพแม้จะเป็นรอบคัดเลือกก็ตามทีสำหรับนักเตะชุดนี้ผมคิดว่าทุกคนจะช่วยกันยกระดับทีมได้ ผมเองนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิรวมถึงนักเตะอย่างชนาธิป สงกระสินด้วยและก็เพื่อนคนอื่นๆอย่างสุพนัทเหมือนตาและก็ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรผมคิดว่าเราจะเล่นร่วมกันได้ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนในตอนที่เราเล่นชุดU23 ปีในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อจะเอาชนะคู่แข่งผมตั้งเป้าหมายส่วนตัวอยากจะลงเล่นและก็โชว์ฟอร์มที่เรียกว่าดีสุดออกมาสร้างความเข้าใจและก็ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนผมอยากจะช่วยให้ทีมชนะอยากยิงประตูอยากจะแอสซิสต์แน่นอนว่าเป้าหมายของเราใน2เกมนี้คือชนะทั้งหมดผมหวังว่าจะได้เห็นแฟนบอลทุกคนมาเชียร์พวกเราที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในบ้านของเราเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลและทำให้ทุกคนนั้นภูมิใจในทีมชาติของเราในครั้งนี้ให้จงได้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ เบนจามิน เจมส์ เดวิสได้กล่าวเอาไว้ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของฝั่งทางด้านของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไทยU17 ปีประกาศรายชื่อ 25 นักเตะบินเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 25 นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเก็บตัวที่ Aspire Academy กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันศึกฟุตบอลU17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในระหว่างวันที่ 3-20 เมษายน โดยทัพช้างศึก U17 ปีมีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องภายใต้การดูแลของอนุรุทธิ์ นาคาศัยผู้จัดการทีมและก็เจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยในการแข่งขันรายการดังกล่าวทีมชาติไทย U17 ปีอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถานและก็จีนโดยรายชื่อ 25 นักเตะทีมชาติไทย U17 ปีชุดเก็บตัวที่แคมป์กาตาร์มีดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นสุปกรณ์พูลผลสโมสรหนองบัวพิช FC ภูมิรพีสิริบุญญากุลโรงเรียนคาชิมะคักคุเอ็นณัฐกรอัศวะพิชยโชตินะฮะสโมสรบุรีรัมย์กองหลังก็จะเป็นสุภวิทย์ผสมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูปรินัทภูลกำลังโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีชัชวรรณสหนันชัยชิตสโมสรบุรีรัมย์ คนพจน์อินทสิงห์สโมสรฟุตบอล PTT Academy วัฒนยูนรัศมีจากสโมสร ชลบุรี FC ภูริพัฒน์โพทองจากสโมสรเมืองทองและก็ทันวิสิตตามันจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาส่วนกองกลางก็จะเป็นดนุพลบุภาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีสรกิจแก้วศรีจากสโมสรบุรีรัมย์ผานุพงศ์วันอ่อนจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยผานุพงศ์พบสระใหญ่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยชัยวัฒน์เงินมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและก็ทัศนาครพึ่งกุศลโรงเรียนวัดสุทธิวนารามกองหน้าก็จะเป็นปรเมศละอองดีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนจอมพลหอบุญมาโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนณัฐกิจโพสีสโมสรการท่าเรือ FC ทิตินายจงเกษมกรสโมสรฟุตบอล PTT Academy ศิวกรพลสวรรค์จากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครชิสนุพงษ์บุญมากจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยภูธเนศสมจิตจากสโมสรการท่าเรือธีรเทพรัฐาพลจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยซิลวาแม็กเซสไทเลอร์จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีจะออกเดินทางไปที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อจะเก็บตัวที่ Aspire Academy โดยจะรวมตัวกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิวันที่ 16 มีนาคมเวลาตี 5ซึ่งจะเก็บตัวเป็นเวลา 10 วัน และก็อุ่นเครื่อง 2 นัด พบกับคูเวต U17 ปี และก็กาตาร์ U17 ปี ก่อนเดินทางเข้าเมืองทาอิฟประเทศซาอุดิอาระเบีย และก็อุ่นเครื่องกับทางด้านของฝั่งญี่ปุ่น U17 ปี ก่อนจะตัดตัวนักกีฬาอีกครั้งให้เหลือ 23 คน เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปี 2025 ในครั้งนี้กันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์น้องๆเหล่านี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะว่าอนุรุทธนาคาศัยอัปเดตความพร้อมล่าสุดของไทยชุด U17 ปีก่อนจะบินไปที่กาตาร์ในช่วงของวันพรุ่งนี้ โดยอนุรุทธนาคาศัยผู้จัดการทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเปิดเผยความพร้อมของนักเตะล่าสุดก่อนจะบินไปเก็บตัวที่ Aspire Academy ประเทศกาตาร์เพื่อฝึกซ้อมและก็ลงแข่งขันแมตช์อุ่นเครื่องก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนเมษายนนี้โดยเคียวรุตเปิดเผยบอกว่าถ้าพูดถึงภาพรวมจากแคมป์เก่าแล้วมาที่นี่เหลือ 30 คนการฝึกมันก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับอย่างที่สตาฟโค้ชได้เน้นก็คือเรื่องของฟิตเนสเรื่องของความแข็งแรงและก็ของร่างกายเพื่อที่จะวิ่งให้ได้ 90 นาทีก็คือเน้นตรงนั้นเป็นหลักเลยนะครับส่วนเรื่องของแท็กติกทางโค้ชเจเด็ดเองก็ลงรายละเอียดค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนเรื่องของความพร้อมน้องๆเองจาก 100% ผมให้ 70% น้องๆหลายคนเองก็ยังไม่เท่ากับระดับเดิมที่เราเคยลงเล่นในรอบคัดเลือกที่ชลบุรีอย่างที่ทราบคือเรานั้นเริ่มจากเรื่องของสรีระและก็ฟิตเนสมาก่อนและค่อยๆไต่ระดับไปพอแข็งแรงแล้วค่อยๆใส่แท็กติกที่เราจะใช้สู้กับคู่ต่อสู้ทั้งอุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบียและก็จีนแล้วเราค่อยไปเติมรายละเอียดกับเกมอุ่นเครื่องระดับนานาชาติอีก3นัดพบกับคูเวต U7 ปีพบกับกาตาร์ U7 ปีจากนั้นเราก็เดินทางไปที่เมืองทาอิฟซาอุดิอาระเบียไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น U7 ปีในวันที่30มีนาคมกันต่อไป โดยเกมนี้3เกมนี้จะเป็นการวัดระดับเราว่าเราเนี่ยสามารถจะสู้กับอุซเบย์ซาอุดิอาระเบียและก็จีนได้ขนาดไหนก็หวังว่าเกมอุ่นเครื่อง3เกมนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะไต่ระดับให้ถึง 100% เราหวังที่สุดแล้วเพราะว่า3เกมนี้ยากมากเลยนะในรอบแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชียกล้าพูดได้เลยนะว่าเราเป็นรองทุกทีมก็อยากจะให้น้องๆทำเต็มที่ทำเต็ม 100% เราก็หวังจะทำให้สำเร็จในการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้จงได้เฮียรุตได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเฮียรุตได้กล่าวไว้เช่นนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไม่ธรรมดาเมื่อสุภโชคลงตัวจริงจัดแอสซิสต์พาซัปโปโรบุกอันคู่แข่งประเดิมชัยชนะนัดแรกโดยการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีก2ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 5 คอนซัปโปโรต้นสังกัดสุภโชคสารชาติพบเบราลิชอากิตะในวันที่ 15 นะผมเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาของประเทศไทยเกมนี้ไดกิอิวามาสะต้านทานกระแสแฟนบอลไม่ไหวส่งสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องเป็นเกมที่ 2 ปรากฏว่าเริ่มเกมได้เพียงแค่ 15 นาทีสุภโชคจัดการแอสซิสต์ ทันทีพาทีมซัปโปโรขึ้นนำเบราลิสนะฮะอากิตะเป็นต่อ0จากนั้นนาที 25 ซัปโปโรก็มาได้ประตูที่ 2 บุกนำห่างไปเป็น 2-0 และจบครึ่งแรกซัปโปโรบุกนำเบราลิสอากิตะไป 2-0 เข้าสู่ครึ่งหลังทำได้เพียงแค่ 3 นาทีซัปโปโรได้ประตูนำห่างเบราลิสอากิตะไป 3-0 ก่อนที่เจ้าถิ่นเบราลิสเองนั้นจะมาตีไข่แตกในช่วงนาทีที่ 51 ไล่มาเป็น 3-1 และในครั้งนี้จบเกมนะฮะคอนซัปโปโรที่ส่งสุภโชคสารชาติยืนตัวจริงเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้สำเร็จบุกไปเอาชนะเบราลิสอากิตะไป 3-1 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางฝั่งคอนซัปโปโรเองนั้นจะมีคิวบุกไปเยือนทีมเอฮิเมะ FC ทีมของทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาวันที่ 23 มีนาคมที่จะถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์สุภโชคสารชาติของเรากันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 15 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ